ทดสอบนะครับ ชุดท่อสูตร Euro Art นะฮะ ใน BENZ CLS นะฮะ สูตรเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับสำหรับคันนี้จูนแล้วนะฮะ เป็น stage สองนะฮะ อัตราเร่งก็จะรุนแรงได้แบบนี้เลย ถ้าจูนแล้วนะครับ ก็แนะนำไปจูนเพิ่มได้ หลังจากทำท่อเสร็จไป คันนี้นะฮะ สนใจมาที่อาร์ทท่อซิ่งได้เลยครับ สูตรลับหญิงทองหล่อครับ BENZ CLS ครับ ขอบคุณครับ